สวัสดีค่ะน้องงัว สบายดีบ่ มื้อนี้อากาศดี ดีหลายดีหลาย ป้าสิไปในเมืองไปซื้อผัก ซื้อนม อู้ อากาศดีลมแฮงพี่น้องจ้า น้องงัวเพิ่นนอนพักผ่อนนะเห็นบ่ เออ น้องงัวนอนพักผ่อน น้องงัวยืนเบิ่งป้า อากาศดีดีพี่น้องจ้า ทุ่งนาแห่งนี้เพิ่นมีแต่งัว <laughs> อุ้ย อารมณ์ดี ตะกี้ป้าเป็นเด็กน้อยป้าก็ไปเลี้ยงงัวเด้อพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย สมัยตะกี้บ้านป้าเป็นเด็กน้อยเนาะ เป็นเด็กน้อยเด็กน้อย งัวควายหลายหลายพี่น้อง ป้าละซังมัน ป้าละย่างนำงัวนำควายหมดมื้อหมดเว็นทุกมื้อทุกมื้อ ตักน้ำให้กินนะคะ สะพายเชือก สะพายกระป๋องถังแหมไปตักน้ำแหมพี่น้อง โอ้ย หลายคักหลายแน่ แล้วเวลามันออกลูกเนาะพี่น้อง ก็แตกหยาบหยาบอยู่ คิดเบิ่งแล้วอย่างละ อู้ อย่างละหลายอะ จำบ่ได้ จำบ่ได้ สมัยแต่เก่าแต่ก่อนน่ะ รู้แต่ว่างัวควายหลาย อันสมัยแต่ก่อนเพิ่นขายนะ ขายต่อแม่แถมลูกสองโตพู้นพี่น้อง จูงเมียบ้านรวยๆ บ่ได้ว่า บ่ได้ราคาพร้อมเด้จ้ะ เออ บ่เป็นหมื่นเป็นแสนคือซุมื้อเด้พี่น้องเอ้ย บ่กี่พันน่ะได้ทั้งแม่ทั้งลูก ลูกน้อยแล่นนำแม่ก็ยกให้เพิ่นน่ะเนาะ เฮ้ย เป็นตาฮักแท้ สบายดีบ่ สบายดีแม่นบ่ อากาศดี หญ้าหลาย น้ำดี อ้วนอุดมสมบูรณ์น่ะนะ หมู่เจ้าน่ะ ข้อยจะไปธุระ ข้อยจะไปธุระ ข้อยเลยต้องแวะหาหมู่เจ้า นี่คือทางผ่านไปซื้อยาซื้อนมของป้า ป้าห่างจากหมู่ประมาณ ห่างจากเมืองประมาณ อิหยังกะ 4-5 กิโลเมตรนี่แหละพี่น้อง โอ้ย อากาศดีหลาย อากาศดีแฮง จอดรถทักทายกับน้องงัวก่อนนะคะ เฮ้ย หยา นะ อุ้ย เพิ่นดำน่ะ หน้าเพิ่นเป็นรูปหัวใจพี่น้อง เอาหัวใจมาแปะไว้หน้าผากเลยเพิ่นน่ะ นี่ยังเด็กน้อยเด้พี่น้อง งัวนั่น เพิ่นสิมีนัมเบอร์อยู่หูเพิ่นน่ะ เห็นปะ เป็นป้ายสีเหลือง เออ เป็นป้ายสีเหลืองมีนัมเบอร์ สวัสดีจ้า สุขสบายดีทุกโตแม่นบ่ เจ้ามีความสุขหลาย พู้น พู้น ลุกมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เพิ่นพากันนอนพักผ่อนกายาเนาะ นั่นนะ นอนพักผ่อนกายา เสียงนกน้อยก็กระจิบกระจิบว่าพี่น้อง เป็นตาฮัก ท่งไฮ่ท่งนา โอ้ย ลมแฮง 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 โอ้ นาย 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 โอ้ ลมเพลงหลายพอละ บายบาย บายบาย สวัสดีก่อนจะจากกัน สวัสดี โอ้ มีสีแดงนี่ก็งามนะจ๊ะเนาะเจ้านะ โน่นนะพี่น้องนะ เห็นบ่ ลายสวยอ่ะ ลายสวยงามมาก มีสีดำ สีแดง สีขาว สบายดีแม่นบ่ คิดอะไรอยู่จ๊ะ ยังเด็กน้อยเด็กหนุ่มอยู่นี่ จักขวบแล้วเนี่ย หมู่เจ้าจักขวบ โอ้ เพิ่นนั้นเพิ่นนั้น ผ่อนพักผ่อน ชิวๆ บ่แคร์เด้อจ้ะ ชิวๆ ไม่แคร์ ไม่แคร์ มีรถผ่านมา ป้าไปก่อนเด้อ เดี๋ยววันไหนว่างๆ อากาศดีๆ สิแวะมาเยี่ยมหานะจ๊ะ นะจ๊ะ บายบาย บายบาย <laughs> มีหยังมาเบิ่งอีกเด้อ มีหยังมาเบิ่งเด้อพี่น้องนั่น ฮะ นี่ มีหยังมาเบิ่งอีก เออ นะ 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 ป้าสิไปหาเบิ่งม้า หมู่เจ้าคือมีม้าทุกปี ปีนี้คือบ่เห็นเอาออกมานอกบ้าน หือ หมู่เจ้าอยู่ไส ไปก่อนนะจ๊ะ บายบายจ้า เบิ่งเด้อพี่น้อง ขับรถมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ มาเจอป่าผักบุ้ง จะเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งเปรี้ยว ไปฝากหมู่จ้า อู้ พี่น้อง หน่องาม อุปุอิปิอยู่พี่น้องคะ ป๊าดโธ่ หน่อบักใหญ่บักโต แกงพี่น้อง เพิ่นสิกินแบบอันนี้แหม โอ้ย น้ำลายไหล <laughs> ป๊าด พี่น้องหลาย เอาคือมีมดดำบาดนี่ ข้อยละย้านมด ข้อยบ่มักมดเด้อ เอา ทำไมมีมดอ่ะบาดนี่ อู้ย พี่น้องเอ้ย ใหญ่ใหญ่ มีแต่กอใหญ่ๆ สิเอาไปกินคือส้มหมากอันน่ะ หมู่เจ้าฮู้จักบ่ เอานี่เคาะออกกัน ข้อยย้าน ข้อยย้านมด ข้อยบ่มักมด แม่ม ตะละลำนี่ทอแขนเด็กน้อยแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อ ปาดปาดปาด เอาไปกินคือกินแจ่วน่ะแหมพี่น้อง โอ้ ตุข่อยว่ากินแกงได้ เอา บ่แน่ดอกนะ อาจจะแกงก็ได้นะ นางอาจจะแกงก็ได้ แต่ข้อยสิกินแบบแจ่วเด้อจ้ะ มันส้มคือบักขามน้อยล่ะพี่น้อง ส้มคือมะขามน้อยจ้ะ โอ้ย งามหายงามขาดแท้ อุบาทว์พะโล โอ้ เบ็ดนี่นี่ เพิ่นละมีอันนี้แม่จ้า เพิ่นละมีมดดำแม่ โตบักใหญ่บักโตเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งมด มันจั่งมีมดวะ เออ เพิ่นบอกว่ามันอุดมสมบูรณ์ แต่มันจั่งมีมด ยา พี่น้อง โอ้ บักใหญ่บักโตดู ซ้ำหน่อใหญ่กว่าหน่อไม้ฝรั่งเด้อจ้ะ ถามว่าหลายบ่ หลายคักพี่น้อง อุ้ย ดงเลยล่ะ ดงเลย แล้วข่อยจะหม่นเข้าไปหยังอยู่ข้างนอกนี่ก็บ่จักอึดจักอยากนะ โอ้ย เนาะ ข้างใน เออ โอ้ย ข่อยได้กินอะไรเนาะ มื้อนี้มุกเจ้าได้กินนำข่อยบ่เนาะ <laughs> อ๋อ ทางนี้มีฟาร์ม อยู่ข้างหลังข่อยมีฟาร์มพี่น้อง นี่นี่นี่ ข่อยลืมไป ฟาร์ม ใส่ละ โอ้ย หลายพี่น้องเอ้ย งามแฮง แดงใจไหว โอ้ย หลายหลาย นี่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  เห็นบ่ โอ้โห พี่น้อง ใหญ่โตมโหฬารนี่ เห็นบ่ ว้าว เธอพี่น้องดูนะ ดูนะ ใหญ่ ใหญ่คัก เห็นบ่ พุ้นล่ะพี่น้อง หน่อแดงใจวายพุ้นล่ะ คืออันหน่อไม้ฝรั่งอะจ้ะ เห็นนะ คือหน่อไม้ฝรั่งนะ หลายคักหลายแน่ ออกดอกก็งามเด้อจ้า งามและหอมพร้อม นี่ เอาซ้ำนี่จ้ะ เอาไปกินแจ่ว เอาไปกินป่นกินแจ่วซื่อๆ โอ้ย ข่อยเว้าแล้วข่อยเปรี้ยวปาก ข่อยน้ำลายไหล <laughs> ข่อยสิกินคือบักขามน้อยบ้านเฮาเลยแหละ ไป กลับบ้านแล้วจ้ะ เฮ้ย โอ้ย มองไปเห็นไกลๆ เห็นม้าพี่น้อง แต่ไปบ่ได้ มันเป็นทุ่งนา เห็นม้า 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 พู้นไกลๆ เห็นม้า อยากเห็นม้า ไม่เป็นไร บ่เห็นก็บ่เป็นหยัง มาเห็นดอกไม้ ดอกไม้ที่บานสะพรั่ง โอ้ย สีสวยไหมเนี่ย สวย ฝนตกใส่อะจ้ะ สวยฮะ เสียงนกพี่น้อง โอ้ย เสียงนกเป็นตาฮักแท้ มักฟังเสียงนก นี่ฮะ สวยสวยพี่น้อง เขาเอิ้นดอกอีหยังบ่ฮู้นะคะ สวยมาก โอ้ย โทรศัพท์จ๋าทำงานให้แม่แหน่ เออ อู้เนาะ <laughs> เอาดอกไม้สวยๆ มาฝาก เกสรเป็นตาฮักแหม สวยอะจ้ะ สวยมาก นี่ต้นนี่ โอ้ย ฟังเสียงนกพี่น้อง ตาฮักฮ้าย สวยจัง เป็นพวงค่ะ ชมดอกไม้ฟังเสียงนกเพลินๆ พี่น้อง มีมดด้วยจ้ะ มีมดนำนี่ เห็นไหม มีมด มีมด มดดำๆ มดดำๆ ดอกเดซี่ สวยและกินได้จ้ะ